รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่นี่ครับ จังหวัดอุดรธานี เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมนูอาหารอีสานรสเด็ดครับ และหากจะพูดถึงร้านอาหารชื่อดังนะครับ ที่ผสมผสานความโมเดิร์นและความเป็นอีสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัวแล้ว ต้องบอกเลยว่าต้องมาที่นี่ครับ ร้านเลอบัวเดอร์จังหวัดอุดรธานีครับ นอกจากที่นี่นะครับจะเสิร์ฟอาหารอีสานรสเด็ดแล้วนะครับ ยังมีประสบการณ์นะครับการรับประทานอาหารที่พิเศษสุดครับ ทั้งบรรยากาศทั้งเมนูสุด create ครับจากที่นี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าของร้าน เบื้องหลังแนวคิดเมนูอาหารรสเด็ดนะครับ แล้วก็พาไปชิมอาหารกันที่นี่กันครับ ฉะนั้นอย่ารอช้าครับติดตามมาชมพร้อม ๆ กันเลยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในบริเวณของร้านเลอโบเดอร์นะครับนอกจากวันนี้เราจะได้ลิ้มชิมรสอาหารกับเมนูสุดพิเศษของทางร้านแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชิมนั้น เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเรื่องราวของแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังนะครับของการทำร้านอาหารแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากคุณเจี๊ยบครับเจ้าของร้านเลอโบเดอร์มาพูดคุยครับ สวัสดีครับคุณเจี๊ยบครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมอยากจะทราบครับถึงที่ไปที่มาของร้านเนาะแล้วก็เอ๊ะทำไมร้านเราถึงมีชื่อว่าเลอโบเดอร์ครับคุณเจี๊ยบครับ
ค่ะ จริงๆคอนเซปต์ร้านหรือว่าที่มาที่ไปเนี่ยก็เกิดจากทางผู้บริหารนะคะพูดคุยกันแล้วเราเองเนี่ยจริงๆคือเคยทำร้านอาหารอยู่แล้วร้านนี้เป็นถือว่าเป็นสาขาที่2
ครับ ครับ ครับ
คอนเซปต์ร้านก็คือเรื่องของการใช้ไม้เก่ามาสร้าง
อื
เพราะว่าเราดูว่ามันคลาสสิกแล้วก็ร่วมสมัยไม้เก่าที่เราเอามาใช้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหมด
ม ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นไม้หน้าต่างหรือสังกะสีสามารถเอามาใช้ทำร้านได้
อืม
แล้วก็ในส่วนของคำว่า
ครับผม
เลอบัวเดอร์ เนี่ย
ครับผม
ร้านเราก็มาจากพื้นที่นี่แหละค่ะ พื้นที่แรกๆที่เข้ามาเนี่ยเป็นบัวธรรมชาติค่ะ
อืม
เราไม่ได้ปลูกขึ้นมาใหม่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ก็เหมือนกับเป็นที่แห่งบัว
อืม
เลอก็มาจากแอปภาษาฝรั่งเศสอะค่ะก็คือเลอ
อืมครับผมครับ ครับ
บัวก็คือบัวธรรมชาติของเรา
อืม
แล้วก็เดอก็เป็นภาษาอีสานเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลอบัวเดอร์ก็เหมือนกับว่าที่แห่งบัวใครที่อยากมาดูบัวก็สามารถมาที่นี่ได้
ครับผม อืม ครับผม
แล้วที่สำคัญเนี่ยอาหารของเราส่วนใหญ่ก็
อืม ครับ
มาจากตรงนี้ค่ะ มีทั้งสายบัวรากบัว
อืม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มาจากบัวเอามาทำอาหารค่ะ
อืม ครับผม ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานชื่อเนาะภาษาฝรั่งเศสกับภาษาอีสาน
ใช่ค่ะ ใช
ลงตั่วมากนะครับพูดถึงการผสมผสานของชื่อร้านไปแล้วการผสมผสานเมนูเนาะความเป็นอีสานกับความเป็นสากลความเป็น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
modern เนี่ยเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ก็จริงๆคอนเซปต์อาหารของเราเนี่ยก็จะคล้ายๆเป็นแนวฟิวชั่นนะคะฟิวชั่นก็หมายถึงว่า
ครับผม ครับผม อืม
เอาจุดเด่นของแต่ละที่มารวมกันก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารอีสาน
ครับผม อืม
อาหารไทยอย่างนี้นะคะเอามาประยุกต์กันร้านของเราเนี่ยจะมี
ครับผม
signature อยู่ประมาณ 7-8 อย่างซึ่งจะไม่เหมือนที่อื่นเป็นเมนูที่จะต้องมาทานที่ร้านเท่านั้น
อื ม ครับผม อืม
ยกตัวอย่างเช่นอาหารของอีสานบวกกับของอาหารไทย
ครับ อืม
ก็ทำให้รสชาติกลมกล่อมลงตัวด้วยพืชผักของวัตถุดิบจากอีสานอย่างนี้นะคะอันนี้จะเป็นคอนเซปต์ของเรา
ครับผม อืมอืมๆครับผม
วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยก็จะมาจากพื้นบ้าน
ครับผม
มีทั้งชุมชนเอามาขายให้
อื
ยกตัวอย่างเช่นใบชะพลูอย่างนี้นะคะ
ม ครับผมอืม
หรือว่าสายบัว หรือจะมีรับจากกลุ่มของเกษตรกรยังสมาร์ทฟาร์มก็มีเหมือนกันค่ะ
ครับผม อืมโอเคก็ถือว่าเป็นร้านที่เราเรียกว่ารับของคนในชุมชนเนาะ
ใช่ค่ะ
มาปรุงมาเรียกได้ว่ามารังสรรค์เมนู
ใช่ค่ะคือก็มีทั้งสนับสนุนชุมชนด้วย
นะครับ อืม
รับจากทั่วไปด้วยอย่างนี้นะคะจ้ะ
ครับผม อืมครับผมแล้วถามนิดหนึ่งเมนูแบบที่เป็น signature ของเราเลยเนี่ยมีอะไรบ้าง
<chuckles> ค่ะ signature เอาเป็นหลักๆว่าถ้ามาเราต้องมาทานนะคะ
ครับผม อาครับผม
อย่างแรกเลยก็คือต้มส้มปลาช่อนโบราณ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่า
ครับผม
ปีที่แล้วเนี่ยเจ๊พึ่งเข้าปืระกวด
อ ม
The Lost Taste ของกระทรวงวัฒนธรรม
ครับผม
หรือว่ารสชาติอาหารที่หายไปอะค่ะ
อืม ครับผม
ก็คือเป็นการนำรสชาติอาหารที่เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเคยทานตอนเด็กๆ แต่ว่าตอนนี้อาจจะหาทานได้ยากแล้ว
ครับผม อืม
คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักอย่างนี้นะคะ
ครับ อืม
เราก็จะนำมาอนุรักษ์ไว้ ซึ่งตรงเนี้ยพอเราเอานำเข้าประกวดคอนเซปต์ของเราก็คือจะมีใช้พืชผักที่เป็นของทางชุมชนเอง
อื ม
อย่างเช่นตัวผักกะแยงสายบัวอย่างนี้นะคะ
ครับผม อืมอืม
ปลาเราก็ใช้เป็นปลาช่อน
ครับผม
ซึ่งถือว่ามีโอเมก้า 3 สูงแต่ว่าคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จัก
อืม ครับผม
มีมะกอกด้วย นำมาเขาเรียกว่านำมาปรุง
อืม
นำมารังสรรค์ใหม่ให้เข้ากับคนสมัยนี้อย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้มาแล้วต้องทาน
อืม ครับ
ที่อื่นไม่มีแน่นอน
อืม
ส่วนที่2จะเป็นตัวกระพงโบราณตอนนี้ก็จะเป็นปลากระพงทำเป็นชิ้นๆทานง่าย
อืม ครับผม ครับผม
แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยจะทำคล้ายๆกับยำ เป็นยำเมื่อก่อนอย่างนี้นะคะเป็นยำแบบ
อืม ครับผม
เป็นสี นั่นแหละค่ะแล้วก็กินคล้ายๆเมี่ยงจะใส่สมุนไพรเยอะตัวนี้ของเราเนี่ยสมุนืไพรที่ใส่เข้าไปจะเป็นกระตุ้นความอยากอาหารเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่รู้สึกเบื่ออาหารทานอาหารได้น้อยเนี่ย
อืมๆๆ ครับ อ ม ครับผม อืม
มาทานอาหารร้านเราจะทานได้เยอะขึ้น
อ๋อครับผม
แล้วก็ขอพูดอีก2เมนูแล้วกันเนาะถ้ามาต้องชิม
อาได้เลยครับครับผมครับ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกบคั่วผักกะแยงพื้นถิ่นอันนี้เนี่ยปีที่แล้วเหมือนกันค่ะเรามีการสนับสนุนโครงการของจังหวัดอุดรในกลุ่มของ
ๆอืม ครับผม อืม
Smart Farmer ที่เขามีการจับกลุ่มเลี้ยงในเรื่องของกบอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับผม ครับผม
เราก็เลยรับนโยบายมาทำเมนูอาหารเพื่อ
อืม ครับ
เขาเรียกว่าประกวดด้วยแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการขายตรงนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตอบรับดีแล้วก็คนก็ชอบ
อืม ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
ได้รางวัลอีกเหมือนกันนะคะตัวนี้
โอ้โฮครับผม
แล้วก็ใช้เป็นผักกระแยงพื้นถิ่นของเราเนี่ยเข้ามารังสรรค์เมนูนี้ค่ะ
อืมครับผม ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งตัวถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับผม
ไก่ผำเด้ง
อืม
ซึ่งผำเนี่ยตอนนี้เขากำลังส่งเสริมให้ปลูกเพื่อเป็นโปรตีนทดแทนอย่างนี้นะคะคือเป็นโปรตีนพืชทดแทนโปรตีนสัตว์มีพลังงานต่ำ
ครับ ครับ อืม ครับผม ครับผม
โปรตีนสูงเส้นใยเยอะเหมาะกับการรับประทานค่ะตรงนี้เพราะฉะนั้นบอกว่าเมนูเหล่านี้เนี่ย
ครับผม อืม ครับผม ครับผม อืม ครับ
สามารถมาทานได้ที่ร้านเราที่อื่นไม่มีแน่นอนค่ะ
อืมอืม4เมนูนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีแค่4เมนูนี้นี่คือ Signature
อันนี้คือยกตัวอย่างแต่จริงๆคือมีประมาณใช่ค่ะ
แน่นอนว่าอร่อยทุกอย่างเลย ครับผมโอ้ถ้าพูดกันถึงขนาดนี้แล้วนะครับถ้าจะไม่ชิมก็คงจะไม่ได้นะครับกับคุณเจี๊ยบนะครับเดี๋ยวยังไงช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปลิ้มชิมรสกับเลอบัวเดอร์กัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณเจี๊ยบเนาะในเรื่องของที่ไปที่มาของร้านนะครับแนวคิดในการตกแต่งร้านเบื้องหลังนะครับแนวคิดเรื่องของเมนูแต่ละอย่างนะครับในช่วงสำคัญที่สุดของรายการนี้ก็คือการชิมเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมพูดถึง4เมนู signature ตะกี้นะครับของคุณเจี๊ยบนะครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับตอนนี้
ค่ะตอนนี้ที่มาเสิร์ฟแล้วนะคะก็จะมีตัวนี้เลยต้มส้มปลาช่อนโบราณที่เจี๊ยบแนะนำไปเนาะว่าเป็นเมนู
ครับผม อืมครับผม
signature ใครมาก็อยากให้ลองนะคะที่ได้รางวัล
ครับผม ครับผม
The Lost Taste
ครับผม
ที่สำคัญเลยเนี่ยสูตรนี้เนี่ยมีเรื่องเล่านะคะมาจากคุณยายตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
อืม ครับผมครับผม
ที่เราไป
อืม
นาไปอะไรอย่างนี้นะคะสมัยก่อนเนี่ยคุณยายก็จะเก็บมะกอกนี่แหละไปด้วยแล้วก็ปลาช่อนเนี่ยก็หาได้จากในนาแล้วก็ได้สูตรที่แบบมันเป็นสูตรเก่าจริงๆอย่างนี้นะคะแต่เราก็เลยเอามาเพิ่มเติมในเรื่องของสายบัวเข้าไป
ครับผม ครับ อืม ครับ อื มๆๆครับผม ครับครับ
เพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าคือเป็นรสชาติเก่าก็จริงแต่ก็ปรับเพื่อให้เข้ากับเขาเรียกว่าปัจจุบันอย่างนี้นะคะ
ครับ อืมอืม ครับผมครับครับ
แล้วก็จะมี
อืม
ตัว กระพงโบราณที่เจี๊ยบบอกไปเนาะว่าตัวนี้สามารถ
อาครับผม ครับ
กินแบบปกติทั่วไปก็ได้หรือกินเป็นเมี่ยงก็ได้สมุนไพรเยอะแล้วก็มีการ
ครับผม อืม
คือพอเรากินเนี่ยตัวนี้จะช่วยกระตุ้นความอยากอาหาร
ครับ ครับอื
โอเคค่ะ
มครับผม
ส่วนตัวนี้ที่บอกไปที่บอกว่าเราได้วัตถุดิบมาจากในส่วนของกบอุดรสร้างโลกนะคะตรงนี้
ครับ อืม ครับผมอืม
ก็คือสนับสนุนเกษตรกรยุคใหม่ค่ะแล้วก็มาทำเป็นกบคั่วผักกระแยงพื้นถิ่น
ครับครับ อืม
ซึ่งตรงนี้ก็มีที่มาอีกค่ะสูตรนี้เนี่ยตอนเด็กๆคุณป้าทำให้ทานแล้วก็เหมือนกับว่าคือ
ครับ อืม
เราก็แบบนั่งดูนั่งทานแล้วก็ว่าอร่อยสุดท้ายเนี่ยพอเรามาเปิดร้านอาหารเราก็เลยเอามาเขาเรียกว่าปรับปรุงมา adapt เนาะ
ครับ ครับ ครับผม อืมอืม
ใครจะคิดว่าผักกระแยงผัดกับกบอย่างเงี้ยมันจะเข้ากัน
อืม อาเข้ากันได้ยังไงอาต้องลองชิมดู
จริงๆอร่อยมากเลยค่ะ
นะครับครับผม
แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นผำที่เราบอกว่าเอามาทำเป็นหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นตัวไก่ผำเด้งก็มีนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอ๊อเจาะผำกุ้ง
อืม ครับ ครับผม อืมอืม
อ๊อเจาะบางคนอาจจะสงสัยอ๊อเจาะแปลว่าอะไร <chuckles> อ๊อเจาะเป็นภาษาอีสานของเรานี่แหละอ๊อเจาะก็เหมือนกับแบบคลุกคลิกอย่างนี้นะคะก็คือเป็นเมนูที่แบบ
ครับผม อืม ครับ อีสานอา อาๆๆๆครับผม
คล้ายๆอ่อมแต่ว่าน้ำจะคลุกคลิกไม่เยอะอย่างนี้นะคะจะมีความเข้มข้น
ครับผม อา ครับผม ในระหว่างที่เราคุยก็จะมีเมนู
ค่ะมีเมนูเสริมเข้ามาเรื่อยๆนะคะตรงนี้
เข้ามาเสิร์ฟเรื่อยๆนะครับ อาเนี่ยสดจริงๆครับอันนี้คืออะไรครับคุณเจี๊ยบครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น signature ของเราอีกตัวหนึ่งค่ะเรียกว่าเป็น
อืม
ต้มซะไข่ปลา
ต้มซะไข่ปลาครับผม
ต้มซะเนี่ยจะมีที่มาที่ไปเนี่ยมาจาก2เมนูที่เราเอามาเป็นแบบฟิวชั่นหรือว่าเอามาประยุกต์ใส่กันนะคะ
อา อืม ครับผม
เมนูแรกก็คือจะเป็นตัวต้มยำค่ะเป็นต้มยำน้ำข้น
ครับ ครับผม
บวกกับแป๊ะซะซึ่งจริงๆเนี่ยต้มยำจะเป็นแบบ
อืม
เราซดได้เรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าแป๊ะซะเนี่ยบางคนชอบความเข้มข้นแต่มันซดไม่ได้
ครับผม อืม
เราก็เลยเอา2อันนี้เนี่ยมาประยุกต์ใส่กันก็เลยกลายเป็น
อา ครับผม ครับ
ต้มซะไข่ปลาค่ะเราก็จะมีการเพิ่ม
อืม ครับผม
สายบัวเข้าไปตรงนี้เมนูของเราส่วนใหญ่จะมีพวกบัวรากบัวสายบัวเข้าไปเยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือจะเรียกว่ากลมกล่อม
อืม อาครับครับผม อืม
คนที่มาทานถ้าบางท่านเนี่ยไม่ชอบทานปลาร้าหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับ
กลุ่มคนภาคกลางเนี่ยเขาจะชอบรสชาตินี้มาก
อืมอืม อื
ค่ะ
มครับผม
ต้องลองชิมดูค่ะ
อืมครับอะมีเมนูเพิ่มเติมมาอีกนะครับ
เดี๋ยวเข้ามาเรื่อยๆนะคะเราจะแนะนำให้ฟังส่วนตัวนี้
มาเรื่อยๆนะครับครับผม ครับผม
เหมือนที่เจ๊ยบเล่าให้ฟังว่าคอนเซปต์ร้านของเรานอกจากจะเป็นเรื่องของบ้านไม้เก่าแล้วเนี่ยจะเป็นแนวคิดของเรื่องของ
ครับ อืมๆ
BCG การรักโลกอะค่ะ
ครับ อืม
เราทางร้านของเราเนี่ยจะมีเรื่องของโซลาร์เซลล์
ครับ อ๋อครับ
เรื่องของการลดใช้พลังงานแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราลดการสูญเสียคำว่าการสูญเสียก็คือหัวปลีของเราเนี่ยเรามีเมนูยำหัวปลีใช่ไหมคะปกติทำยำหัวปลีเนี่ยเราจะทิ้งพวกดอกกล้วยหรือว่าเกสรเขา
ครับ อืมๆ ครับครับ อืม ครับครับครับ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ยยังไงเราถึงจะไม่ได้ทิ้งวัตถุดิบืเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ทั้งหมดอย่างนี้นะคะ
อ ม ครับผม
เราก็เลยคิดออกมาเป็นดอกกล้วยกรอบทรงเครื่องซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้ดอกกล้วยแล้วก็ชุบแป้งทอด
ครับ อื
บางทีเด็กๆมาทานเนี่ยเขาจะเรียกว่าเฟรนช์ฟรายอีสาน <laughs> จะคล้ายๆอย่างนั้นค่ะแล้วก็
ม เฟรนช์ฟรายอากำลังจะทักเลยอ้าวเฟรนช์ฟรายอา ครับผม
ตัว ใบพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอามาใช้ในการตกแต่งจะเหลือวัสดุที่ใช้แล้วทิ้งเนี่ยน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้ได้แทบทั้งหมด
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ตัวน้ำจิ้มของเราเนี่ยเราจะทำขึ้นมาใหม่เป็นน้ำจิ้มสูตรเฉพาะจะใส่หลายอย่างอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ ครับครับผม
เวลาที่มาทานเนี่ยจะใช้ตัวนี้นะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราตักมาน้ำจิ้มเนี่ยต้องตัก
อืม ครับ
เทใส่เยอะหน่อยเพื่อความเข้มข้น
อื ม
หรือถ้าเด็กๆอย่างที่บอกค่ะว่าจะกินเปล่าๆก็อร่อยก็จะได้รสชาติแบบมีกลิ่นกล้วยมีความฝาดนิดนึงอย่างนี้ค่ะ
ครับ อืม อื ม ครับผมอืม
เพราะฉะนั้นบอกว่าเป็นเมนูที่คิดขึ้นมาใหม่เมนูเหล่านี้เนี่ยไม่มีที่ไหนแน่นอนเรากล้าการันตีค่ะ
ครับผม ครับผม อืม ครับ เพราะแต่ละเมนูนี่ก็คือเพิ่งจะเคยได้ยินที่นี่เลย
<laughs> ค่ะ
นะครับนี่ก็คือจุดเด่นของทางร้าน เลอบัวเดอ ก็คือ concept ความคิด concept ต่างๆเนาะมาจากคุณเจี๊ยบเนาะผ่านการวิจัยผ่านความทรงจำสมัยเด็กๆก็เอามาแบบประกอบสร้างมาเนาะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็หลายอย่างใช่
จนมาเป็นทุกวันนี้
แล้วเราก็คิดเมนูใหม่ขึ้นมาแล้วก็มีเมนูที่เราได้ทานเมื่อสมัยเด็กๆแล้วตอนนี้มันหาทานได้ยากขึ้นก็เหมือนกับการตอบสนองความต้องการสำหรับหลายท่านที่แบบคิดถึงอาหารเก่าๆของเรา
ครับผม ครับผม หา ครับผม ครับ อืม ครับผม อืม
คืออาหารเก่าๆมีเรื่องเล่าเนาะมันเป็นความสุขเวลาเราทานร่วมกันกับครอบครัวอย่างนี้นะคะเราก็เอามานำเสนอให้กับ
ครับผม อืม ครับผม ครับผม
ลูกค้าของเราได้ทานกันแล้วก็ตัวนี้อย่างที่เจ๊บอกไปไก่ผำเด้งนะคะ
อืม ครับ ครับผม
ขออนุญาตนะคะเอามาใกล้ๆนิดนึงเนาะ
อืม ครับผมอาครับผม
เนี่ยค่ะ รู้สึกเมนูเยอะ
เยอะมาก <chuckles> ครับผมตรงไหนเอ่ยตรง
อันนี้นะคะ <laughs> จะได้อยู่ใกล้กันหน่อยนะคะ
ครับผม
จริงๆตัวนี้อย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอุดรเป็นเจ้าภาพงานแข่งจักรยาน
อืม ครับผม อืม
เลอแท็บอย่างนี้นะคะซึ่งเป็นมาจากคล้ายๆของตูเดอฟองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางจังหวัดเองเขาก็เลยอยากจะได้เมนูเพื่อนำเสนอให้กับ
ครับผม อา ครับผม อืม
นักปั่นค่ะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะจะเอาอะไรนำเสนอนักปั่นดี
ครับผมอ๋อ ครับผม ครับ
ซึ่งเขาต้องการอาหารที่มีโปรตีนสูงได้พลังงานก่อนที่เขาจะไปปั่นเราก็เลยคิดถึงเรื่องของผำขึ้นมาโปรตีน
ครับ ครับผม อืม ครับ
ค่ะเป็นโปรตีนจากพืชที่ใช้
โปรตีนสูง อา
ทดแทนเนื้อ
ครับผม
แล้วเราก็เลยเอามาผสมกับอกไก่ซึ่งอกไก่เนี่ย
ครับผม อืม
คือโปรตีนสูงเหมือนกันแต่ว่าไขมันต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่
ครับ อืม
คนรักสุขภาพหรือว่าคนต้องการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยสามารถทานได้แบบสบายใจเลยค่ะในอนาคตอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจ๊จะทำเป็นแบบแพ็กเกจฉีกซองอุ่นกินได้เลย
ครับ ครับ อืม อา ครับผมโอเคเลยครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มอยากให้ลองนะคะมี 2แบบจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้จะเป็นเข้มข้นเข้มข้นหน่อยสามารถ
ครับผม ครับอาๆได้เลยครับอันเนี้ย ครับ
คุยไปทานไปนะคะ
ครับผม ครับผมได้ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นครีมซอสเลมอนสำหรับคนที่ไม่ทานรสจัดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่เราคิดขึ้นมาใหม่ไม่มีที่อื่นแน่นอนค่ะ
อืม ครับผม ได้ครับ ครับ อืมฉะนั้นแล้วนะครับหลังจากที่ได้ฟังมานะครับแล้วก็เห็นอาหารอยู่ตรงหน้าแล้วถ้าจะไม่ชิมก็คงจะไม่ได้นะครับคุณเจี๊ยบครับแนะนำให้ชิมเมนูไหนก่อน
ค่ะ ถ้าตาม
ครับผม
ระเบียบของเรา <laughs> ใช่ค่ะก็จะต้องเป็น
ตามระเบียบอาครับมีระเบียบด้วย
signature ของเราค่ะที่คิดขึ้นมาปุ๊บ
อาครับผม ครับ
เป็นเมนูแรกๆที่มาแล้วใครต้องทานก็คือตัวนี้
ครับผม อาฉะนั้น
แล้วก็ต่อด้วยเมนูนี้ค่ะ
ครับ ได้เลยครับขออนุญาตนะครับผม
ค่ะ
ขอน้ำซุปก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
ครับผม
ระหว่างที่ชิมขอแนะนำได้ไหมคะเพราะว่าเพิ่งมาเลยตอนนี้
อืม ครับได้ครับได้มีเมนูใหม่มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะเมนูจะมาเรื่อยๆนะคะนี่ก็ชิมไปเดี๋ยวเจ๊ขอแนะนำหน่อย
ครับผม ครับได้ครับได้
ตอนนี้จะเป็นตำเหลาทะเลเลอบัวเดอร์นะคะอันนี้เราก็ได้รางวัลเหมือนกันค่ะเป็นเราไปประกวดสตรีทฟู้ดมาค่ะ
อืมครับ อืม อืมครับผม
ของทางภาคของเราได้ระดับภาครางวัลชนะเลิศนะคะคอนเซปต์ของเราก็เช่นเคยใช้แนวคิดของเรื่องของ
อืม อืม ครับ
BCG เข้าไปอาจจะงงว่าทำไมต้องเป็น
ครับอืม
BCG เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราใช้ในเรื่องของวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นอย่างเช่นพวกรากบัวสายบัวอย่างนี้นะคะ
อา ครับ อืม ครับ อื ม
แล้วก็จะประกอบกับน้ำปลาร้าของเราจะเป็นน้ำปรุงขึ้นมาใหม่ค่ะสำหรับในการทำตำเหลาโดยเฉพาะแล้วก็มาบวกกับพวกสมุนไพรหรือว่าผักเข้าไปหลายอย่างตรงนี้ก็เลยเหมือนกับว่านอกจากจะกินได้ความอร่อยแล้วเนี่ยคุณยังได้ในเรื่องของคุณประโยชน์ในเรื่องของการกระตุ้น
ครับ อื ม อืม ครับ อืม อืม ครับผม
ลำไส้เรื่องของไฟเบอร์สูงอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม ครับผม อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยทุกตัวของเราเนี่ย
ม ครับ
คือกินอาหารร้านเราอาจจะคิดมากเนาะ <laughs> ด้วยความที่แบบว่าเราอยากให้ทุกคนมากินแล้วเนี่ยได้ประโยชน์ด้วยนอกจากความอร่อยอย่างนี้นะคะ
ครับ <chuckles> เออ อืม ครับผมโอเคครับเดี๋ยวยังไงผมขอชิมเมนู signature นี้ก่อนนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้ค่ะลองชิมดูนะคะ
อื้อฮือ
ระหว่างที่ชิมค่ะขอเพิ่มเติมนิดนึง
ครับผม
พวกพืชสมุนไพรหรืออะไรต่างๆที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมีคุณประโยชน์ทางยาหมดเลยนะคะ
อืม ครับ
อย่างทางพวกสายบัวอย่างนี้นะคะหรือว่าตัวมะกอก
อืม ครับ
มะกอกก็วิตามินซีสูงใช่ไหมคะมีรสเปรี้ยวฝาด
ครับผม เปรี้ยวอาใช่
ตอนกินครั้งแรกอาจจะเหมือนเปรี้ยวพอเรากลืนลงไปจะเริ่มมีความหวานตรงนี้จะเป็นการกระตุ้นให้อยากอาหาร
ครับ อา อาใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อันนี้จริงนะครับเนี่ย คือชิมน้ำซุปนะครับแล้ว มันหอมหอมผักขะแยงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช
ครับผมนี่เป็นรสชาติที่แบบดั้งเดิมจริงๆนะครับ
่ ใช่เป็นรสชาติดั้งเดิมค่ะ
อาฉะนั้นเนี่ยถ้ามาที่นี่เนี่ยคุณจะได้หลายรสชาติเลยรสชาติในอดีตที่หายไป
ใช่
รสชาติปัจจุบันที่มีการมาพัฒนาปรับปรุงสูตรเนาะ
ค่ะ เพื่อให้เข้ากับคนสมัยนี้มากขึ้นได้ทุกกลุ่ม
อาทุก ทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
เนาะแล้วก็อาหารที่เป็นอาหารอนาคตเนาะก็คืออาหารที่เรารังสรรค์เมนูขึ้นมาใหม่
ค่ะ ใช่
นะครับแล้วก็เนี่ยมีประโยชน์
ตัวนี้เนี่ยค่ะจะบอกว่าเป็นอาหารอนาคตเพราะว่าเป็นโปร่ตีนที่
นี่ก็จะเป็นอาหารแห่งอนาคตด้วยใช
ค่ะ
ครับผม
เราจะต้อง
อืม
คือเหมือนกับว่าตอนนี้เนื้อสัตว์เราทานน้อยลงบางคนแพ้หรืออะไรอย่างนี้นะคะก็จะหันมาเลือกโปรตีนจากพืชแทนค่ะซึ่งบางคนทานถั่วเหลืองได้น้อย
ครับผม อืมอืม อืม ครับผม อืม แล้วแพ้เนาะอาครับผม
อาจจะมีการแพ้แต่ว่าตัวผำเนี่ยถือว่าเป็นโปรตีนที่ทุกคนทานได้แล้วไม่แพ้ค่ะ
อืม ครับผม อืมต่อไปนะครับเมนูต่อไปก็คือเมนูนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเมนูนี้
อาตามระเบียบการของร้านนะครับ
เอ๊โทษทีนะคะ
ร้าน
ของเรามีใบชะพลูด้วยไหม
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าจริงๆอยากให้แบบห่อกับใบชะพลูค่ะ
ได้ๆครับผม อ๋อได้ครับน้องรบกวนอา
อาค่ะเอามาฝั่งนี้เลยนะคะจะกวนมันปรีนิดนึงค่ะ
ครับผมได้ครับโอเคครับเดี๋ยว
ก็คือว่าเราจะเอาใบชะพลูแล้วก็ห่อปลาแล้วก็อย่าลืมนะคะต้องใส่สมุนไพรเข้าไปเยอะหน่อย
ขอเป็นชิ้น อ๋อใช่ไหมครับ
ตัวใบชะพลูนี่จะมีรสเฝื่อนรสเผ็ดนิดนึงมันก็จะช่วยกระตุ้นความอยากอาหารเหมือนกัน
อืม ครับ แล้วสมุนไพรนี่ก็มีหลายชนิดนะที่ตักมา 1 ช้อนเนี่ยมีหลายอย่างรวมกันนะครับผมี
ใช่ค่ะมีหลายชนิด ตัวนี้จะม มะนาวที่เราหั่นเป็นเต๋าใช่ค่ะตัวนี้จะมีรสเปรี้ยวฝาด
อาหั่นเป็นอาครับผม เปรี้ยวอาครับผม
คือพวกนี้จะเป็นรสที่กระตุ้นความอยากอาหารได้ดีค่ะ
อืม ครับผมแล้วก็มีกระเทียมเนาะมีมะม่วงมีสะระแหน่เนาะ
ใช่ค่ะมีหอมด้วยค่ะ
เออครับผม เรียกว่า1คำเนี่ย มากไปด้วย
ประกอบด้วยสมุนไพรเยอะมากค่ะ
คุณค่าทางอาหารมากมายเนาะทั้งคุณค่าทางยาด้วย
ใช่ค่ะตอนนี้คือเรากินเราจะต้องแบบได้เรื่องของคุณค่าทางโภชนาการเพิ่มด้วยค่ะ
อืมอืมครับผม
ลองดูนะคะตรงนี้แล้วก็อย่างที่บอกแล้วว่าตัวใบชะพลูเนี่ย
อืม ครับ
ถือว่าเป็นพืชที่มีแคลเซียมสูงนะเพราะว่าเขาเป็นพืชที่มีสีเข้มค่ะ
อา แล้วก็ห่อคล้ายๆกับเมี่ยงคำเนาะ
ค่ะ
ครับผมโอเคครับลองชิมดูนะครับ
ลองชิมดูแต่อาหารอาจจะแบบถ้าแบบรสจัดนิดนึงบางคนไม่ทานรสจัดก็แจ้งได้ค่ะ
อืม ครับผม อืมครับผมเชิญชิมดูนะครับ
ค่ะ ลุ้นมากเลย <laughs>
<chuckles> อืม คือ เวลาเคี้ยวไปเนาะมันก็มีหลายรสชาติ
ค่ะ
เนาะ
ในนี้จะมีทั้งแบบเปรี้ยวหวานเผ็ดแล้วก็มีความเฝื่อนค่ะ <chuckles> เฝื่อนหรือว่าฝาดบ้านเราก็คือมาจากสมุนไพรค่ะ
สมุนไพร อาเปรี้ยวหวานเผ็ดอาใช่ใช่ครับ มีความอาใช่ๆฝาด อืมของดีครับเนี่ย
อืม
แนะนำเลยนะครับผมชอบเมนูนี้เลยให้10คะแนนไปเลยครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เมนูนี้ชอบมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืมต่อไปครับ
ค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้ ค่ะ
อืม
กบคั่วผักกะแยงค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
กบคั่วผักขะแยงอะหลายๆคนอาจจะสงสัยผมก็สงสัย
ค่ะ
ว่า อีสานบ้านเราเนี่ยผักขะแยงเขาจะไม่เอาไปผัดส่วนมากเขาจะไปแกงกัน
ใช่ค่ะเขาจะเอาไปแกงแล้วก็ค่ะจริงๆผักกะแยงเนี่ยถือว่าเป็นผักที่
ไปห่อหมกไปอะไรเนาะ
ถ้าทำเขาเรียกว่าถ้าไม่เชี่ยวชาญทำออกมาแล้วมันจะขมอา
อา ถ้าทำไม่ถึงก็นะทั้งเรื่องของรสชาติก็ขมถูกไหมครับ
ใช่ค่ะสีออกมาก็จะไม่สวยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีการควบคุมเรื่องของไฟในเรื่องของการผัดแล้วก็ระยะเวลาที่จะเอาลงไปอะค่ะว่าจะใส่ช่วงไหนถึงจะให้ผักออกมาได้แบบ
อืม อืม ครับครับ ผัด อืม
รสชาติ
ครับผม
อร่อยหรือว่าคือไม่มีความขมอย่างงี้น่ะค่ะได้เสน่ห์ของความเป็นผักกะแยงอยู่ค่ะ
อืม ครับ ครับ อืมสามารถกินพร้อมกันได้เลยถูกไหมครับอาต้องถามก่อน
ใช่ค่ะกินพร้อมกันได้เลยผักกะแยงเนี่ยจริงๆสรรพคุณของเขาก็มีหลายอย่างนะคะช่วยเรื่องของการขับลมกระตุ้นความอยากด้วยตัวนี้ค่ะ
ครับ อืม อืมอันนี้คือผักขะแยงสดถูกไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
อานี่ก็คือครั้งแรกเลย
อันนี้เราเป็นโรยหน้า มันจะมีผัดเข้าไปด้วย แล้วก็มีโรยหน้าด้วยค่ะ
อืมครับผม โอเคมีทั้งผัดมีทั้งโรยหน้านะครั่บอะต้องลองชิมครับเมนู
ใช
signature ของร้านครับ
เออ
ลองดูครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง อืม
มันจะมีผักกะแยงเป็นตัวชูรสขึ้นมาด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าด้วยบางทีเนี่ยบางหลายท่านทานกบแล้วรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมีกลิ่นไหมหรืออะไรอย่างงี้ค่ะผักกะแยงเนี่ยเขาจะใช้ใน
อืม
ประเภทปลาหรือกบ
ครับผมอืม
เพื่อลดความคาวเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นกระตุ้นทำให้กลิ่นรสของ
อืม ครับผม
วัตถุดิบเนี่ย
อืม
คือมันชูขึ้นมาอร่อยขึ้นค่ะ
ครับผม มันเหมือนรสชาติคล้ายๆผัดฉ่าแต่ว่ามีความจัดจ้านความแบบความเป็นอีสานอะ
<chuckles> คล้าย อาค่ะเพราะว่าผัดฉ่าเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องไทยเนาะแต่ว่านี่จะเป็นเครื่องอีสานเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ความเผ็ดร้อนเหมือนกันแต่ว่าความซ่าหรือว่ากลิ่นของผักกะแยงเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรียกว่าเป็นอีสานสไตล์มากกว่าเนาะ
อา อา อืม ครับผม อา คือ ใช่ครับมันถึงใจมากกว่าจริงๆอันนี้ไม่รู้จะอธิบายต้องมาลองครับ
<chuckles> ค่ะแล้วกบอย่างที่บอกอะค่ะเราได้มาจาก
อืม อืม
เกษตรกรของเราที่เขาจับกลุ่มเลี้ยงกันเพราะฉะนั้นบอกว่าได้ทั้งแบบสนับสนุนชุมชนแล้วก็ได้อาหารเป็นอีสานที่สามารถ
ครับผม อืม ครับ
สื่อถึงอัตลักษณ์หรือวัฒนธรรมของเราได้ค่ะ
ครับ อา อันนี้ผมพูดเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านหลายท่านอาจจะไม่เคยกินกบเนาะอาจจะรสชาติกบเป็นไงผมว่าผมให้อร่อยกว่าเนื้อไก่ด้วยเพราะว่าแล้วกบเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบเนื้อแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยมีเนื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ <chuckles> จริง จริงๆกบเนื้อแน่นแล้วก็โปรตีนเขาสูงต้องเน้นตรงนี้ไขมันต่ำกว่าไก่ค่ะแล้วก็กินง่ายย่อยง่ายอืมค่ะ
เนื้อแน่นมากครับใช่ อืม ครับอ๋อ อืมเนี่ยแต่ละเมนูเนี่ยนอกจากอร่อยแล้วยังมีคุณค่าเนาะ
ใช่ค่ะ
เออมี story มีที่มาอีกต่างหาก
ใช่ แล้วก็อยากให้ลองตรงนี้ต่อด้วยนี่ค่ะ
ครับผม อาได้ครับผม
อันนี้เป็นอาหารอนาคต <chuckles> นั่นหมายถึงอนาคตนั่นหมายความว่าคือตัวผำเรากำลังส่งเสริมการปลูกแล้วก็การเลี้ยง
อา ครับผม ครับ
แต่ว่าผำของเรานี่ส่งออกเยอะนะคะ
อืม ครับ
บ้านเราอาจจะยังไม่ค่อย
ได้ครับได้ ขออนุญาต
ฮิตกันเท่าไหร่
ครับ เนี่ยครับมาเป็นแบบนี้เลยเหมือนลูกชิ้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมเหมือนลูกชิ้นเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็แนะนำน้ำจิ้มนะคะสองแบบตรงนี้ลองชิมได้ว่าชอบแบบไหนนะคะ
ครับผม อืม ได้ครับได้
ค่ะ
ผมจะชอบ
มีทั้งแบบจัดจ้านแล้วก็แบบเป็นแบบนานาชาติ <chuckles>
ผมจะชอบแบบซีฟูด ผมจะชอบแบบซีฟูดคนไทยเราเนาะมันต้องซีฟูดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะลองซีฟู้ดก่อนค่ะ
ครับผม ไหนเอ่ย
แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกอะค่ะว่าคือในอนาคตเนี่ยถ้าเราทำแบบว่าเอากลับบ้านหรืออะไรอย่างนี้ลูกค้าก็จะได้เอาไปทานที่บ้านได้ง่ายๆนะคะแค่ฉีกซองแล้วก็อุ่นได้เลยที่สำคัญเนี่ยของเราก็คือ
โอเค ครับ อืม อืมครับ อืม
ทำเองจะไม่ได้มีสารเติมแต่งหรือว่าสารที่
อืม
ทำให้แบบเก็บได้นานหรืออะไรอย่างนี้ไม่มีค่ะ
ครับ อืมอืม เนี่ยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ลองดู อื้อฮือ
ยังไงคะ คือพอจะกินนี่ก็ลุ้นว่าจะชอบกันหรือเปล่า
<chuckles>
<laughs>
สุดยอด อร่อยครับ
เป็นไงคะ
ไม่รู้จะพูดอะไรคือคำเดียวเลยว่าอร่อย
ได้อยู่เนาะ อืม
อืมแล้วก็มีเรียกว่า texture เนาะของไข่ผำมัน
ใช่ของผำค่ะ
มันก็จะ
มันก็จะกรุบๆหน่อย
หนึบๆ ใช่ๆๆๆ
ค่ะ แล้วก็อยากให้ลองชิมตัวนี้หน่อยเพราะว่าตอนที่เราทำ
อืม
ต้อนรับนักแข่งอะค่ะเขาก็ชอบตัวนี้กันอยู่ค่ะ
ครับผม ตัวนี้เป็น
จะเป็นซอสครีมเลมอนค่ะก็จะเป็นแบบออกแบบต่างชาติต่างชาติหน่อยค่ะ
ซอสครีมเลมอนเนาะ อา ตะวันตกตะวันตกหน่อยนะครับแต่ว่า
<chuckles> ค่ะแต่ว่าตอนนั้นที่เจ๊ยบกินนี่เจ๊ยบชอบแบบผสมกัน <chuckles>
แม่มา อื มได้
มันก็จะได้ความเนียนๆกับความเผ็ดเพิ่มขึ้นมาค่ะ
อืม ผสมผสานระหว่างน้ำจิ้มเนาะ
ใช่
สองสไตล์
ค่ะ
นะครับ อืม ตรงนี้ก็รู้สึกแบบ
ครีมครีม <laughs>
ไฮโซนะมา <laughs>
อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบค่ะแต่ว่าของเราเวลาเด็กๆมาเด็กๆก็จะชอบเพราะเขารู้สึกว่ามันคล้ายกับลูกชิ้นเขาก็จะกินกับซอสครีมเขาก็ว่ามันกินง่ายค่ะอืม
อืมอืม อื ม อืมอืม อืม
อ่ะแล้วก็ไหนๆก็พูดถึงพืชอนาคตขอตัวนี้ก่อนนะคะ
ต่อไป อาได้ครับได้ๆเจาะผังกุ้งนะครับอืม
อ้อเจาะผำกุ้งเนี่ย คือ ใช่ค่ะตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เป็นทางเลือกสำหรับคนที่
ครับ
รู้สึกว่าแบบกินข้าวได้น้อยไม่ค่อยหิวหรืออะไรอย่างนี้นะคะตัวนี้คือสามารถทำให้แบบด้วยความที่เขาไฟเบอร์สูงก็จะอิ่มนานแต่ก็มีรสชาติแบบอีสานทำให้เขารู้สึกว่า
อืม ครับผม ครับ อืม ครับ ได้ครับ
กินง่าย
อืม
แล้วก็แบบกระตุ้นเรื่องของความอยากได้เหมือนกันค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวลองดูนะครับเนี่ย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับน้ำนะครับ อืม
<chuckles>
สุดยอดเลยครับรู้สึกมัน
ค่ะ
กินแล้วแบบ
มันเข้มข้นกว่าอ่อมนะ
อืมใช่ๆๆแล้วมันกินแล้วเย็นรู้สึกว่าใน
<chuckles> ค่ะ
ตัวเรานี่มันเย็นเย็นๆดี
ต้องบอกว่าคือผำเนี่ยเป็นพืชอนาคตจริงๆแล้วก็คือในส่วนตรงเนี้ยกินเข้าไปแล้วเนี่ย
มัน อืม ครับ อืม
ตัวนอกจากสารอาหารเขาเยอะแล้วเนี่ยด้วยความที่เส้นใยเยอะบางคนที่ลดความอ้วนหรืออะไรอย่างงี้อยู่สามารถ
ครับ อืมๆๆ ครับ อืม
ใช้ทดแทนมื้ออาหารได้คือแบบไม่ได้กินเยอะกินถ้วยนี้ก็สามารถอยู่ท้องแล้วได้ความอร่อยด้วยค่ะ
ครับผม อืม อืม รสชาติแบบจัดจ้านแต่ว่ากินไปรู้สึกว่ามันไม่ได้แสบไม่อะไรคือมันรู้สึกเย็นรู้สึกแบบเออนี่
ค่ะ ใช่
เหมือนเรากำลังกินแบบสมุนไพรอาใช่ๆใช่ครับใช่ๆเพราะว่าได้ลองมาชิมแล้วอร่อยมากๆนะครับอะช่วงสุดท้ายของรายการเวลาน้อยมากนะครับอยากให้เพิ่มเวลาอีกสักหน่อยหนึ่งเป็นชั่วโมงหนึ่ง
ด้วยความที่เป็นตัวผำค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอยากให้คุณเจี๊ยบครับฝากร้านของเราหน่อยครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้ก็สำหรับนะคะทุกท่านที่ชมรายการอยู่ก็อยากให้มาลองลิ้มชิมรสกันนะคะถ้ามีโอกาสผ่านมาที่อุดรก็แวะมาได้นะคะที่สวนอาหารเลอบัวเดอร์มาไม่ถูกหาร้านไม่เจอก็โทรมาได้นะคะเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรติดต่อไว้หรือเข้าไปในเว็บไซต์ของเราก็ได้เหมือนกันนะคะในแฟนเพจของเราก็มีค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยอยากให้ทุกท่านมาแล้วก็มาชิมอาหารที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของที่อุดรเรานอกจากการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยอาหารที่นี่ก็ถือว่าเด่นนะคะมาเที่ยวมาทานอาหาร
ครับ อืม ครับผม อืม ครับผม อืม ครับ ครับผมอืม
one day trip ก็ควรจะต้องมีในเรื่องของ
ครับผม
เลอบัวเดอร์ด้วยนะคะห้ามลืม <chuckles> ค่ะ
อา ครับผม ครับผม ครับผมอร่อยจริงๆนะครับ confirm เลยนะครับถ้ามาที่อุดรนะครับอยากจะกินอาหารอุดรอาหารพื้นเมืองอร่อยๆเนาะ
ค่ะ
รสชาติที่ หายไปนาน
ใช่
วันนี้เอากลับมาแล้ว
หากินที่นี่ได้ค่ะ
มากินที่นี่ได้นะครับอาหารยุคปัจจุบันก็มีนะครับแล้วก็มีการรังสรรค์เมนูใหม่ๆขึ้นมาด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะเพื่ออนาคตก็มีค่ะ <chuckles>
อนาคตก็มี นะครับฉะนั้นฝากกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ทางรายการรอบภูมิภาคนะครับต้องขอบคุณคุณเจี๊ยบมากๆเลยนะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะขอบคุณมากนะครับคุณเจี๊ยบครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตามรายละเอียดที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับผมคุณเจี๊ยบและทีมงานทุกคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ